สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวดุลคนอุดร Channel มาแล้วพี่น้องครับพบพ้อกันมื้อนี้วันพฤหัสพี่น้องวันพฤหัสที่เก้าตุลาคมเนาะเสาร์นี้คลิปแรกครับมาคุยกันกับ เอฟ ซี แฟนคลับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งคือเก่าเหมือนเดิมครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เนาะพี่น้องเนาะช่องน้อยๆคอยไหลไปน้ำเพลินพี่น้องครับเว้านัวหัวม่วนกันคลิปนี้กับมาสิมาอัปเดตเรื่องราวคราวเข้าของลูกสาวอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งคือเก่าเหมือนเดิมนั่นแหละพี่น้องครับตามสไตล์ช่องของบ่าวดุลเอามาเว้าสู่กันฟังเห็นเรื่องเดียวกันกับมาเว้านัวหัวม่วนกันเนาะพี่น้องเนาะตามสไตล์ เอฟ ซี อีหลาน้อยครับคลิปนี้ครับบ่าวดุลสิพาไปอัปเดตการปรับพื้นที่อยู่บริเวณอาณาจักรบ้านหอบฝันอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งครับหลังจากที่เทพื้นเรียบร้อยแล้วพี่น้องก็จะได้เห็นติดตามเนาะทีมช่างนะครับหลังจากที่เคลียร์อุปกรณ์ออกนะครับเพิ่นกับปรับพื้นที่นะครับเท ระวังของตุ๊กตาอีหลานะครับจนมาฮอดพี่ละด้านหน้าทางเขาหน้าบ้านหลังใหญ่จนฮอดศาลพระภูมิพี่น้องครับแล้วก็มีเว้นพื้นที่ไว้บางมองเนาะเพิ่นจะเอาไว้ลงต้นไม้พี่น้องนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศที่เอามาฝากพี่ตอนน้องครับบ่าวดุลสะออนครับพี่น้องซึ่งงามครับแต่พี่น้องครับความภาคภูมิใจของพ่อแม่ เอฟ ซี ครับได้เห็นความสำเร็จของลูกสาวเนาะพี่น้องเนาะจริงๆแล้วเฮาก็ดีใจตั้งแต่บ้านแล้วบ้านเสร็จจนอีหลาน้อยขึ้นบ้านใหม่พุ่นละครับเอ่อผู้ลางคนก็ติดตามมาตั้งแต่ลงเสาเข็มพุ่นนะพี่น้องเอ่อตั้งแต่ยกเสาเอกเสาโทพุ่นนะแม่นบ่ติดตามบ้านหลังนี้มาเรื่อยๆเห็นความคืบหน้าเห็นการเปลี่ยนแปลงมาเรื่อยๆครับเป็นจังไดล่ะพี่น้องครับพอมาเห็นภาพแบบนี้นะครับภาพในมือนี้นะครับล่าสุดครับเอ่อภูมิใจดีใจกับลูกสาวเนาะพี่น้องเนาะเป็นอีกหนึ่งความสำเร็จของอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งครับผู้ที่สิดีใจที่สุดภูมิใจที่สุดก็คือสิแม่นลูกสาวพี่น้องครับเลี้ยวเห็นบ้านเพิ่นก็สิยิ้มนะครับคิดในใจนะครับมีความสุขในใจเพิ่นนะครับเพราะว่าอย่างที่เพราะว่าเกิดจากน้ำพักน้ำแรงพี่น้องน้ำพักน้ำแรงที่เอาความสามารถนะครับบวกกับความดีสะสมนะครับเก็บเล็กผสมน้อยความหักความแพงของ เอฟ ซี แฟนคลับจนประสบความสำเร็จได้ขนาดนี้พี่น้องครับบ่าวดุลก็คิดว่าพ่อแม่หลายคนเบิ่งภาพนี้แล้วก็สิยิ้มตามมีความสุขตามครับบ่าวดุลมักมุมที่มองจากโล่งรถเพิ่นเนาะเข้าไปอยู่หมองบ้านเพิ่นครับพี่น้องอ๊าดสะอ่อนครับครับกว้างขวางนะครับนี่เป็นโซนหน้าบ้านพี่น้องครับโซนหน้าบ้านเฮ็ดเตรียมไว้เพื่อสิกางเต็นท์และก็เตรียมต้อนรับ เอฟ ซี แฟนคลับที่จะเดินทางไปงานกฐินวันที่สามสิบที่ที่สำคัญก็คือนะครับพี่น้องเอ่อเมื่อวานนี้นะครับทางนาย Channel เพิ่นก็อัปเดตมาบ่าวดุลก็ขออนุญาตเอาภาพมาประกอบครับอาคารที่เป็นเรือนรับรองนะครับตอนนี้ก็เริ่มทาสีลงสีแล้วพี่น้องครับและก็สีนะครับเป็นโทนสีใหม่พร้อมข้างเทิงครับพี่น้องดูเบิ่งจากบรรยากาศภายนอกภายในตอนนี้สีเริ่มลงแล้วนะครับเป็นตะเบิงเป็นตะเป็นตะเบิงเป็นตะแย่งพี่น้องครับอลังการแน่นอนสำหรับบ้านหอบฝันอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งถ้าเสร็จแล้วสิเป็นจังไดเนาะอยากเห็นเนาะพี่น้องเนาะแค่ ปรับพื้นพี่น้องครับแค่ปรับพื้นก็ยังขนาดนี้พี่น้องครับถ้าอาคารออฟฟิศเสร็จหรือว่ามีต้นไม้มาเพิ่มตรงสนามหญ้าที่เหลืออยู่หน้าบ้านหลังใหญ่เพิ่นก็เฮ็ดเป็นน้ำพุหรือว่าเฮ็ดเป็นน้ำตกจักอย่างเนี่ยนะครับพี่น้องเห็นทางนาย Channel เพิ่นเพิ่นรายงานเพิ่นบอกมาเนาะเอาก็เกาะติดติดตามครับหลังจากที่เทพื้นออกมาเรื่อยๆจนมาฮอดหน้าประตูทางเข้าพี่น้องครับได้ลานกว้างหน้าบ้านนะครับโอ้งามเลี้ยวเห็นบ้านนะครับสวยงามโดดเด่นเป็นสง่าพี่น้องครับวิวหลักล้านคือพี่น้องว่านั่นแหละเนาะนี่คือความสำเร็จนะครับที่เอามาฝากพี่ตอนน้องเบิ่งแล้วก็มีความสุขตามเพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่บ้านหอบฝันนะครับเพราะว่าแม่หลายๆคนก็เห็นตั้งแต่เริ่มต้นแม่นบ่นะครับตั้งแต่มีคอกงัวนะครับตั้งแต่บ้านหลังเก่าข้างคลองจนมาฮอดปัจจุบันนี้เป็นจังไดพี่น้องครับนี่คือความสำเร็จต้นเฮาเนาะพี่น้องถ้าเดินตามความฝันนะครับแล้วก็เฮ็ดตามความฝันเจ้าของไปให้สุดฮักแนวใดก็เฮ็ดแนวนั้นพี่น้องนี่เป็นตัวอย่างที่ดีเป็นต้นแบบที่ดีก็คืออีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งและที่สำคัญคือการวางตัวการปฏิบัติตัวครับต้องเฮ็ดให้พ่อแม่ฮักนะครับให้พ่อแม่ฮักหอมฮักแพงนะครับเรียกได้ว่าลูกสาวอีหลาน้อยมีครบเครื่องเลยนะครับยังรักษาคุณภาพในเรื่องการร้องการรำยังบ่พอครับรักษามาตรฐานของการใช้ชีวิตนะครับการเป็นอยู่การอยู่การกินนะครับให้กับ เอฟ ซี แฟนคลับได้เห็นเพราะเป็นอย่างคือว่าได้เห็นครับเพราะว่า ทุกครั้งนะครับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งนี่ออกสื่อตลอดนะครับออกสื่อตลอดเพราะว่าสิเป็นทางลำเพลิน Official เองหรือว่าทางช่อง YouTube ที่เป็นเครือข่ายจังช่องบ่าวดุลนะครับก็ออกมาบอกให้พี่ให้น้องอัปเดตเห็นในเบิ่งอยู่ตลอดเวลาเนาะพี่น้องเนาะนะครับเฮาก็จะเห็นนะครับบางช่องหรือว่าบางมุมเพิ่นก็บ่ได้บ่ได้ตั้งโตเด้เฮาก็จะเห็นภาพการปฏิบัติโตหรือการวางโตของอีหลาน้อยแบบแบบหน้ากล้องหลังกล้องก็เฮ็ดจังใดก็คือกันเบิดแบบนี้จังครับก็เลยเฮ็ดให้คนฮักคนแพงคนฮักคนหอมครับอีกอย่างนึงก็คือนะครับอีหลาน้อยเป็นคนที่ฉลาดนะครับฉลาดที่จะเฮ็ดคอนเทนต์ให้พ่อแม่ได้ยิ้มตามนะครับเวลาที่ พี่ๆในวงหรือว่าเรายูทูบเบอร์ในวงมากเพิ่นก็สิหยอกนะครับหยอกให้ยิ้มให้หัวนะครับที่สำคัญคือนะครับเพิ่นมีรอยยิ้มพิมพ์ใจพี่น้องครับ จังไดคือว่ารอยยิ้มพิมพ์ใจอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งครับเฮ็ดให้พ่อแม่ฮักหอมได้ฮักแพงได้นะครับก็ลอย ย้อนว่าเป็นคนมีอารมณ์ดีนะครับอารมณ์ดีเฮ็ดให้พ่อแม่ยิ้มหัวตามมีความสุขตามครับนี่แหละครับมาตรฐานจังซี่ล่ะที่เฮ็ดให้พ่อแม่ฮักแพงจนเฮ็ดให้ประสบความสำเร็จพี่น้องมาไล่มีซุมือนะครับมาไล่มีซุมือกะต้องบวกกับนะครับการร้องเพลงการเอาผลงานมาโชว์แม่นบ่ครับเอ่อนั่นล่ะก็คือความสามารถของลูกสาวครับถนัดแนวใดก็เฮ็ดแนวนั้นนะครับถนัดแนวใดเฮ็ดแนวนั้นนะครับผู้ชมล่ะพ่อพ่อแม่ล่ะครับลูกหลานเฮานะครับถนัดแนวใดก็สนับสนุนเฮ็ดแนวนั้นครับรับรองประสบความสำเร็จแน่นอนเพราะว่านะครับมีนี่ครับตัวอย่างแล้วก็คืออีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งครับอยากมีบ้านมีรถ นะครับรถก็มีแล้วบ้านก็มีแล้วครับพี่น้องอ่าพ่อแม่นะครับอยู่สุขสำบายเห็นบ่นี่คือความสำเร็จที่พ่อแม่คาดหวังและก็อยากให้เป็นพี่น้องครับสุดท้ายแล้วก็ประสบความสำเร็จนะครับในระดับหนึ่งเนาะอีหลาน้อยก็บอกว่าอยากประสบความสำเร็จคักกว่านี้ครับต้องฝึกนะครับฝึกฝึกตัวเองอยู่ตลอดเวลาฝึกฝนพัฒนาผลงานตัวเองอยู่ตลอดเวลานะครับจนนะครับ ได้บ้านหลังนี้แหละครับให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้มาสะอ่อนอ่อนซ้อนเนาะผู้ลางคนบอกว่างามกะยาตัวบ้านเพิ่นว่าซั่นบ้านเขาแมนครับพี่น้องแต่ว่าเฮาเชียร์เด้ครับพี่น้องเฮาเชียร์เฮาเห็นนะครับอยากให้อีหลาได้อยากให้อีหลามีเด้นะครับพอเพิ่นเพิ่นมีแล้วเห็นแล้วเฮาก็ดีใจนำนะครับดีใจนำมีความสุขนำแม่นบ่พี่น้องครับจังนี่ครับการปรับปรุงพื้นที่บ้านเฮ็ดให้เห็นชัดถึงความสวยงามของบ้านหอบฝันของแท้เลยพี่น้องครับเทปูนเรียบร้อยต้องขอบคุณทางศรีสะเกษสร้างบ้านนะครับและก็นาย Channel รายงานให้เฮาเห็นอยู่ตลอดเวลาเนาะให้ให้เฮาได้เบิ่งให้เฮาได้เห็นอยู่ตลอดเวลาก็เลยเฮ็ดให้ เอฟ ซี แฟนคลับคือจังได้ติดตามนะครับได้เห็นความคืบหน้าอยู่ตลอดเวลานี่แหละครับเนาะพี่น้องเอานะครับถือว่าอีกหนึ่งความภาคภูมิใจครับที่บ่าวดุลอยากจะนำเสนอให้กับพ่อแม่ เอฟ ซี ได้เบิ่งครับความสำเร็จของอายุเด็กน้อยอายุสิบเก้าปีพี่น้องสิบเก้าปีนะครับได้ขนาดนี้ครับระยะทางการเป็นศิลปินของอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งยังอีกยาวไกลพี่น้องนะครับเฮาก็ติดตามผลงานลูกสาวไปเรื่อยๆเนาะนะครับฝากท้ายคลิปนี้ครับวันที่สามสิบนี่ละที่เพิ่นได้ที่เพิ่นที่เพิ่นได้มานะครับยิ่งให้ยิ่งได้บุญกฐินพี่น้องบุญกฐินบ้านหนองคูวันที่สามสิบนะครับได้ยินข่าวว่าเสือ กฐินเบิดแล้วเหลือยังแต่บัตรพี่น้องบัตรแข็งเนาะสั่งได้เลยพี่น้องครับ เอฟ ซี แฟนคลับเนาะนะครับสามารถสั่งเสือสามารถสั่งบัตรได้ครับเสือเบิดแล้วว่าซั่นพอเอกขึ้นเทิงโซเชียลเพิ่นบอกว่าเสือเบิดแล้วแต่ว่าบัตรยังยังอยู่สนับสนุนลูกสาวไปครับพี่น้องครับทำบุญร่วมกับอีหลาน้อยอุ๋งอิงเนาะสิได้ปังๆคือเพิ่นพี่น้องเนาะคลิปนี้บ่าวดุลไว้ซำนี้ครับเอาความภูมิใจมาฝากพี่ตอนน้องคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ